เจนบุญ จน นามสกุลจนเจนบุญจน ศีลข้อ3ตามที่วัดข้างนอกเขาสอนกันคือการมีคู่ครองเพียงคนเดียว มีผัวเดียวเมียเดียว คนทำผิดศีลข้อ3มีวิบากยังไงครับ เป็นสองประเด็น ประเด็นแรกก็คือ มีวิบากยังไงศีลข้อ2ก็ศีลข้อ3ประเด็นหนึ่งก็คือเขาสอนกัน เรื่องผัวเมีย ศีลข้อ3เรื่องเขาสอนเรื่องผัวเมีย เรื่องคู่ครอง หรือเรื่องเมถุนธรรม มีคู่ครองเพียงคนเดียวผัวเดียวเมียเดียว ก็ถูก เพราะเรื่องคู่เรื่องเพศเรื่องสัมผัสเสียดสีระหว่างผู้หญิงผู้ชาย มันเป็นกามเป็นราคะ นะเป็นกามราคะแท้ๆชัดๆสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทั้งหมด เต็มๆเลย ก็ ไปถึงขนาดเป็นสังคม อธิบายว่ามีผัวเดียวเมียเดียว เอาเรื่องสังคมศาสตร์มาอธิบาย คุณจะไปมีคู่สอง นอกใจนอกกายอะไรกัน คู่เนี่ยสังคมก็จะเรียบร้อย สังคมก็จะเรียบร้อยแต่ถ้าไปมีผัวมีเมียมีหลายคู่สังคมก็จะไม่เรียบร้อย นั่นก็คือเป็นเรื่องเอาอธิบายเป็นสังคมศาสตร์ นะก็เกิดจากฐานรากก็คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนี่แหละ สัมสอนมากมายไม่รู้จบไม่รู้พอ มี ผัวคนเดียวเมียคนเดียวก็ คู่เดียวผัวเดียวเมียเดียวก็ เรียนลดกิเลสซะบ้าง มันก็ได้บำเรอแล้วแหละอย่าไปตะกละตะกรามอะไรมากมาหลายคนนะ มันยุ่ง ฆ่ากันตายกันไม่ว่างเว้นไม่ว่าชาติไหนประเทศไหน ผัวไม่เดียวเมียไม่เดียวนี่ เพราะฉะนั้นอันนี้พูดไปแล้วขอแวะนิดหนึ่ง ผู้ที่ไม่เข้าใจเรื่องรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ยอย่างศาสนาอิสลาม ไม่มีกฎว่า มีเมียได้4 คน แต่ที่ผู้หญิงไม่ เกี่ยว ผู้หญิงไม่เกี่ยว มีสามีหลายคนก็ มีอะไรมีลัทธิอะไรเขา ทางด้านพุทธนี่แหละทางทิเบตหรือทางอะไรอ่ะ มีสามีหลายคนอ่ะ ถือว่าเท่ถือว่าก็เคยดูในโทรทัศน์ไอ้รายการ ก็มีสามีหลายคนอ่ะ เท่ คนที่มีสามีหลายคน มีชาติอะไรอ่ะ
เขามีบางเผ่า
ฮะ ทิเบตน่ะเหรอ นั่นแหละ มีสามีหลายคน เขามีจริงๆได้ มันก็ไปกันใหญ่ นะมันก็ไม่เข้าหาปรมัตถ์ ไอ้เรื่องเพศเรื่องคู่เรื่อง รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ที่ยังติดในรถพวกนี้อยู่รวมกันแล้ว เรื่องเพศเรื่องคู่เนี่ยมันรวมกันในทั้งหมดนั่นเลย ถึงพยายาม เอาไว้ก่อนไม่งั้นมันทั้งสังคมศาสตร์มันก็วุ่น ทั้งปรมัตถ์มันก็วุ่น ลดปรมัตถ์สังคมศาสตร์ก็จะลดลงเพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์ของพระเจ้าจึง เอามาขยายความกันตั้งแต่พระพุทธเจ้าแล้วว่าผัวเดียวเมียเดียว อันนี้ก็ช่วยสังคมแล้ว แล้วก็พอรู้กันนะ ที่ไหนๆก็พอรู้กันประเทศไหนศาสนาในรัฐที่ก็พอรู้กันเรื่องนี้ นะ นอกจากนั้นก็มาเรียนรู้ตาหูจมูกลิ้นกาย ใจนี่แหละ กามคุณห้า ศาสนาพุทธนี่ชัด มันลดกิเลสได้จริงๆจริงๆจริงๆ จึงจะเป็นแกนสงบจริง จึงจะเกิดความสงบจริงๆถาวรด้วยเพราะล้างเหตุตัวกิเลสที่จิตเลย ถาวรยั่งยืนด้วย ความสงบจึงเป็นความสงบถาวร เพราะอาตมายืนยันว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่สงบที่สุด มีแต่พวกที่มันไม่มีศาสนาไม่มีความรู้ในเรื่องธรรมะอะไรต่อเรื่องนี้บองบองแบงแบง กวนอยู่เนี่ย มันถึงออกมาแม้แต่เด็กๆมันก็พูดเลอะเทอะในเรื่องของไอ้พวกนี้ได้ ลามกอนาจารนะพูดพวกนี้หนุ่มๆสาวๆก็พูดมันหน้าดื้อหน้าด้านกันไปได้ เพราะมันไม่รู้ธรรมะจริงๆไปถือสามันได้มันยิ่งกว่าเด็กไม่เดียงสา แต่ไม่ถือก็ไม่ได้เพราะมันโตแล้วมันไม่ใช่เด็กแล้ว มันซ้อนไงซับซ้อน มันโตแล้วมันควรจะมีปฏิภาณมันควรจะรู้ วัยวุฒิ ควรจะรู้บ้าง มันกลับกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้บ้าๆบอๆเข้าไปหนักอีกหน้าด้านหน้าทนออกมาอีกมันก็ เขาก็ต้องจัดการกันบ้าง มันซับซ้อน เหตุเพราะอะไร เพราะศาสนาพุทธเสื่อม ขออภัยศาสนาพุทธไม่ได้เสื่อมชาวพุทธของประเทศไทย มันเสื่อม ศาสนาไม่ได้เสื่อมศาสนาพุทธ คนชาวพุทธนี่แหละแม้เป็นครูบาอาจารย์เสื่อมรับผิดชอบนะ อาตมา สบายใจนะว่าอาตมาเกิดมาชาตินี้อาตมาไม่ได้เป็นผู้ที่จะไปรับหน้าที่ไปรับผิดชอบศาสนาอะไรอย่างสำคัญ แต่อาตมามารับส่วนตัวของอาตมาอาตมามารับผิดชอบศาสนาพุทธ ส่วนตัวของอาตมานะเนี่ย แล้วอาตมาก็ทำให้เกิดการลดละนายคลาย ทำให้ช่วยประเทศชาติให้พวกเราไม่ไปแย่งลาภไม่ไปแย่งยศไม่ไปแย่งรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสในโลกนี้มันสงบลงเท่าไหร่ เนี่ยอาตมาช่วยรักษาความสงบให้มนุษยชาติให้ประเทศไทย โดยเฉพาะพวกคุณน่ะ ไม่ไปแย่งไปชิงลาภยศสรรเสริญไม่ไปแย่งชิงรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส สงบและคุณก็ไม่ ได้แย่งเนี่ย ไม่ใช่ว่าคุณกดข่มด้วยไม่ใช่เหมือนสายหลับตาด้วย สายลืมตาไม่กดข่มมันถาวรนะ มันถาวรนะพวกคุณได้แล้วได้ไปเรื่อยๆได้แล้วได้เลยได้แล้วได้เลยเป็นโสดาสกิทานาคาอรหันต์ไปเลยนะ เพราะอาตมาสบายใจที่ว่าเกิดมาชาตินี้อาตมาได้ช่วยมนุษยชาติประเทศชาติโดยเขาไม่รู้หรอกว่าอาตมาช่วยประเทศชาติช่วยทางด้านเศรษฐกิจ ช่วยทางด้านการเมือง ไม่ต้องไปแย่งยศแย่งอำนาจไงการเมือง ไม่ต้องไปแย่งลาภเหมือนกัน ไม่ต้องไปแย่งรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสไม่ต้องแย่งไปสุขในกามสุขในโลกี ไม่ต้องไปแย่งสรรเสริญ นี่เป็นโลกุตระ มีความพอใจสันโดษมาตามลำดับตามฐานะ แล้วก็ช่วยชีวิตคนไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่านอะไรไปแค่ไหนแล้วเนี่ย ศีลข้อ3ข้อเดียว
วิบาก
ประเด็นที่2ว่า
วิบากผิดศีลข้อ 3
คู่ครองพูดไปเยอะแล้วเนาะขยายความไป จนลืมประเด็นเลย
วิบาก
จะมีวิบากอะไร ผิดศีลข้อ3มีวิบากอะไรพระพุทธเจ้าก็ตรัสไปแล้วว่ามีวิบากจะลงนรกตกนรก จะเป็นกระเทยเป็นอะไรอะไรไปอีกเยอะแยะ นะเป็นวิบาก ผิดศีลข้อ3จะเป็นกระเทยนี่ท่านก็ตรัสไว้ชัด เพราะอะไรมาขยายความให้ฟังตรงนี้ คือมันไปปิดรสติดรสสัมผัส กระเทยเนี่ยติดรสสัมผัส มันไม่รู้เราธรรมดาธรรมชาติสัตว์เดรัจฉานมันก็คือ ผู้หญิงตัวหญิงเพศชายเพศหญิงเพศผู้เพศเมีย แต่นี่มันเลอะไปผู้ไม่รู้ผู้เมียไม่มีเมียมาสัมผัสเสร็จสีไปทั่วไปหมด กูเป็นได้ทั้ง ไบเซ็กชวล อะไรเงี้ยยิ่งเก่งใหญ่เลย นั่นแหละแย่เลยติดสัมผัสเสียดสีโดยไม่รู้เพศเป็นเพศเพศผู้เพศเมียก็เท่านั้น นี่มันเลอะไปหมดเลย แล้วเขาไม่ได้เรียนกันนะแต่พุทธศาสนานี่สอนเรียนอาตมาก็ไม่เคยพูดมากเพราะมัน พูดไปแล้วมันจะลามกไปเรื่อยๆมันจะ แล้วก็ไปว่าเขาเยอะด้วยไอ้พวกนี้นี่โกรธเก่ง กระเทยนี่โกรธเก่ง กระทบไม่ค่อยได้ โกรธแล้วดุด้วยนะ <laughs> ก็เลยไม่ต้องพูดที่อยู่ในฐานนี้อันนั้นละไว้กันแล้วกัน ก็เลยไม่พูดมาก มีบากยังไงเอากระเทยอย่างเดียวก็เหลือกินแล้ว คนกระเทยนี่แม้แต่มาบวชพระเจ้ายังไม่ให้บวชเลย เพราะมันกิเลสหนานะไม่ใช่เหตุอะไรหรอก เพราะต้องไปรับวิบากกับพอสมควร ลดวิบากนั้นได้พอสมควรถึงค่อยไม่เป็นกระเทยแล้วชาติตัวเองก็ต้องสำนึกกระเทยไม่สำนึกแล้วไม่มีทางหาง่าย ยิ่งไปหลงไหลแล้วไปส่งเสริมไปเรื่อยๆในชาติหลายๆชาติประเทศหลายประเทศเขาไม่รู้เรื่อง เขาก็ออกกฎหมายไปได้เลยออกกฎหมายแต่งงานกันได้อะไรก็ได้เมืองไทยก็จะเอากับมัน อาตมาก็ว่าจะบ้ากันใหญ่แล้วเนี่ย ช่วยเขาหน่อยดีกว่า มันจะไปออกกฎหมายส่งเสริมเลยไม่มีกฎหมายมันก็เป็นอยู่แล้ว ก็ปล่อยให้เขาไปไม่ผิดกฎหมายก็ช่างมันเถอะแต่มันก็ซวยตรงที่ว่าวิบากแล้วก็กิเลสมันก็จะหนาไปอีก ไม่มีอะไรหรอกเป็นกระเทยแต่ก็ตกนรก ตกนรกเพราะติดยึดไงติดยึดรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส จะต้องเป็นสุข ติดยึด แล้วโอ้โหผลึกใส่อนุสัยมันยาก นะวิบากเท่านี้ก็คงพอแล้ว